สวัสดีครับ พบกับช่องนะโมธนพลชาแนลนะครับ วันนี้ก็เป็นเมื่อวานนี้ก็ยินดีในเรื่องของการทำยูทูบเบอร์สำเร็จก็คือเข้าสู่กระบวนการ AdSense <laughs> ซึ่งสามารถมันสมัครยากมากครับ เพราะว่าต้องเข้าไปกรอก แล้วทีนี้นี่ก็รอเอกสารมาครับ เพราะว่าส่งที่อยู่ไปแล้วครับ ก็สำหรับคนที่ยูทูบเบอร์เป็นมืออาชีพล้วนๆเลยนะครับ คือต่อไปนี้ผมจะไม่ใช้แอปเสียงแอปซาวอะไรทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ดูดีไม่ดูดีก็ช่าง เพราะว่าจะทำเป็นสื่อการสอนในเรื่องของศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะครับ เรื่องของศิลปะพื้นฐานที่เกี่ยวกับผมได้เรียนมาเองนะครับ ก็เป็นพื้นที่เป็นพื้นเพในเรื่องของศิลปะเรียนรู้ตอนนี้ก็มานั่งเขียนออกแบบพื้นที่ก็น่าจะรกไม่กล้าถ่าย ก็เลยถ่ายมุมที่มันไม่น่ารกเพราะว่างานมันเยอะมากส่วนการเขียนแบบนะครับ ผมจะเน้นในการเขียนแบบเขียนออกแบบโมเดลบ้านออกแบบอาคารสถานที่ แต่ผมก็ไม่ได้รับงานนะครับเป็นรับงานแค่เป็นบางคนที่รู้จักกันนะครับ ครับสำหรับคนที่จะเป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นั้นนะครับ ก็ต้องใช้ความพยายามมากคนผมใช้เริ่มทำตั้งแต่ปีวันที่ 10 กุมพฤศจิกา 60 จนถึง 10 มีนา 64 รวมเป็นเวลา 4 ปีเต็มนะครับ ซึ่งจะเป็นเวลาที่ใช้เวลาคนอื่นเขาน่าจะใช้เวลานานนะครับ ส่วนเพจนะครับ ผมสร้างมาตั้งแต่ผมอยู่ ผมสร้างเพจมาตั้งแต่ผมอยู่ปี 2 ปี 3 แต่มาเปลี่ยนเป็นชื่อของวัดป่าธรรมสงแคนด้วยเหตุที่ว่าขี้เกียจทำใหม่เนาะก็เลยเปลี่ยนเป็นชื่อของวัดเพื่อจะเป็นสื่อสารในเรื่องของงานต่างๆนะครับ บางครั้งก็ไม่เอาลง บางครั้งก็เอาลงนะครับ เพราะว่าบางทีเขาไม่ให้มั่วสุมเกี่ยวกับคนเยอะๆ ก็เลยไม่ได้ค่อยเอาลง ส่วนมากเขาจะอยู่ในกลุ่มที่สร้างเป็นของทางวัดโดยตรงนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับขอบพระคุณจริงๆนะครับ น้ำใจจริงๆที่ติดตามเป็นสานฝันให้ผมได้เป็นยูทูบเบอร์มือใหม่นะครับ ก็เป็นมือใหม่นะครับ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าวิธีการลงทะเบียนนู่นนี่นั่นมันเป็นอะไรนะครับ ช่วงนี้ก็เห็นแต่หัวหน่อย เพราะว่าไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องเขา <laughs> ครับ ต่อไปนี้ท่านก็จะเห็นผมอธิบายแปลกๆใหม่ๆ เพราะว่าต้องมานั่งรื้องานออกแล้วก็จะซื้อสีไม้ แล้วก็จะซื้อสีเทียน แล้วก็ซื้อสีน้ำมาเป็นสื่อการสอนในเรื่องของ การออกแบบบ้าง การทำงานบ้าง แล้วก็ น่าจะใช้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ เยอะกว่านี้นะครับ ในเรื่องของการสอนศิลปะ ผมจะเอาความรู้ที่ผมมีเท่าที่ได้นะครับ เท่าที่มีนะครับ ไม่ได้ จะไม่ได้สวยมากเท่าไหร่ เพราะว่า เรียนมาก็10 ปีแล้วเนาะก็ไม่ค่อยได้สอนในส่วนมากก็ทำเอกสาร บางครั้งก็โดนโยนงานเอกสารมาบ้าง แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้เป็นครูครับ เพราะว่า ก็เลยผันมาทำยูทูบเบอร์บ้าง แล้วก็ มา อย่างอื่นบ้างนะครับ จะไม่ใช้ซาวเสียงนะครับ เพราะว่า มันจะเกิดก่อความรำคาญกับผู้ติดตามและชม แต่อาจจะดีเป็นบางคนบ้าง อาจไม่ดีบางคนเพราะว่าสื่อการสอนต้องเน้นคล้ายๆกับว่าต้องละเอียดต้องเข้าใจ แล้วก็สื่อความหมายรู้เรื่องนะครับ ตอนนี้ผมก็จบคลิปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับผู้ติดตามสำหรับ 1,247 ซับ หรือ 1,247 คนนะผู้ติดตามแล้วก็ครบ 1,000 ชั่วโมง
ของกฎที่
ตามยูทูบเบอร์ทุกคนต้องขยันนะครับ ต้องขยัน ลงคลิปขยัน
ท่านคิดว่าท่านนานา
ต่างๆท่านจะเป็นไอดอลได้นะครับ แล้วก็จะเป็นเน็ตไอดอลหรือใครจะเป็นอะไรก็ ให้ฝันแล้วก็ไปให้ถึงไปให้ไกลได้นะครับ เราก็จะมีกำลังสู้ต่อไปครับ สวัสดีครับ